สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp พามาดูต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เป็นการหา address ของตัว จอ Display LCD I2C ตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูต่อว่าจะแสดงผล output อย่างในหน้าจอตัวนี้ก็คือพิมพ์คำว่า hello Mindphp ออกที่หน้าจอนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับ ก็กลับไปดูคลิปแรกเรื่องจะมีเรื่องของการหา address แล้วก็เรื่องของการต่อจอไว้นะครับ อันนี้ก็เราก็ยังต่อเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัว IDE นะครับ IDE ArduinoIDE นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็ให้ค้นหาตัว library ตัวนี้นะครับ Liquid Crystal I2C นะครับ วิธีการก็คือเข้ามาที่ตัว Scratch นะครับ แล้วก็มาที่ตัว library นะครับ แล้วก็มาที่ Manage Library นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหา ตัวนี้ลงไปนะครับ Liquid Crystal I2C นะครับ สำหรับ ใครที่ยังไม่เคยติดตั้งนะครับ ก็คือค้นหาปุ๊บ แล้วก็กด Install ตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกเอาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ Liquid Crystal I2C จริงๆเลือกตัวอื่นก็ได้นะครับ เป็นตัว library ตัวเดียวกันนะครับ ให้สังเกตคำว่า for I2C LCD display นะครับ ถ้ามีคำนี้อยู่ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ อย่างตัวนี้ผมก็ติดตั้งตัวนี้ไปนะครับ ตัวอื่นก็ไม่ได้ติดตั้ง ถ้าติดตั้งแล้วมันก็จะขึ้นปุ่ม จาก install ก็จะเปลี่ยนเป็น remove นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เรามาเปิดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ มาที่ example นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ ก็จะเจอตัว I2C นะครับ แล้วก็เราก็กดเลือกเป็น display hello world นะครับ อันนี้ก็คือจะได้ตัวอย่าง source code สำหรับแสดงผลคำว่า hello world ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะมีปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับบอร์ดของเรา ตัวแรกก็คือกำหนดตัว address ที่เราหามาจากตัว คลิปที่แล้วนะครับ อันที่ 2 ก็คือผมจะคอมเมนต์พวกโค้ดพวกนี้ออกนะครับ เพราะต้องการจะให้แสดงเหลือแค่บรรทัดเดียวนะครับ แล้วก็ให้แสดงที่เริ่มต้นที่ 0 0 นะครับ หมายความว่า เริ่มที่ x 0 y 0 นะครับ ก็คือมุมบนสุดของหน้าจอนะครับ ถ้าเทียบกับหน้าจอนี้ก็คือตำแหน่งตรงนี้นะครับ ถ้าเทียบกับหน้าจอคอมก็คือตำแหน่งตรงนี้ ตำแหน่งที่ 0 0 นะครับ ใน LCD ก็เหมือน LCD ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เริ่มตำแหน่งที่ 0 0 นะครับ แล้วก็เราก็ปริ้นตัวคำว่า hello Mindphp ลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ กด ปุ่ม อัปโหลดนะครับ พอเรากดปุ่มอัปโหลดปุ๊บจะมีไฟกระพริบบนบอร์ดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็แสดงว่ากำลังอัปโหลดนะครับ แล้วก็ทำงานเสร็จนะครับ แล้วก็ตัว LCD ของเรานะครับ ก็จะมีข้อความตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ อันนี้ ก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ก็จะ พิมพ์หน้าจอคำว่า Hello Mindphp ออกบนหน้าจอ LCD ของเราเรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ติดปัญหาหรือสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ที่เว็บบอร์ด Mindphp นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ